ยี่สิบหกมิถุนา มาโนม นบ เวียนบรรจบครบรอบขอบ วิธี บรมครูผู้แจ้ง แห่งกวี อยู่ถึงสี่รัชกาลตำนาน ไทย สุนทรภู่ ครูบวร อักษรศิลป์ กวีถิ่นชาวสยามนามคาน ไทย นิราศรัก แรมรอนอ่อนหัวใจ พระอภัยลือเรื่องกระเดื่อง นาม เอกอักษรกลอนสุภาพฉันกับโครง มาจะลงโลกลา พาคาเน คำขอกราบก้มพนมก่อนย้อนรอยตาม ความงดงาม ครูกวี สีแผ่นดิน
เป็นการขับเสภาที่ ไพเราะมากนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครู สุภสุภสุตาอีกรอบหนึ่งนะครับเรียกเนาะ คุณครูก็จำชื่อไม่ได้ และลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไป มาถึงการแสดงที่